สวัสดีค่ะ วันนี้น้องน้ำก็อยู่ที่ศูนย์รวมรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ และแน่นอนนะคะ เดือนนี้เดือนพฤษภาคมนะคะ น้องน้ำมาอัปเดตสต็อกรถกันนะคะ เดือนนี้สต็อกรถเราแน่นมากๆนะคะ ลูกค้าอยากได้คันไหนรุ่นไหนแบบไหน จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ เริ่มต้นจากนี่ค่ะคันหลังน้องน้ำกันเลยนะคะรถคอกนะคะ คอกรั้วเพลาลอยนั่นเองนะคะ บรรทุกได้กว่า ห้า ตันนะคะ เรามีเข้ามาให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ มากกว่า สิบ คันเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญนะคะเราเสริมให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดามกระบะบนล่างเสริมแหนบเสริมโช้คเสริมเพลาลอยนะคะ รวมไปถึงนะคะคอกรั้วของเรานั่นเองนะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ เรียกว่าพร้อมใช้งานที่สำคัญมีทั้ง Isuzu และ Revo กันเลยทีเดียว นอกจากรถคอกรั้วเพลาลอยแล้วนะคะ เรายังมีในส่วนของรถตู้แห้งด้วยนะคะ ทั้งตู้แห้งตู้เย็นนะคะ เอ็ม พี ซี Cool นะคะ มีให้เลือกแบบครบจัดเต็มเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราก็มีมาให้พร้อมสับนะคะ ในส่วนของตู้ทึบนั่นเองนะคะ ตู้ทึบของเราสูงสองเมตรสิบนะคะ มีทั้ง Hilux Revo นะคะ แล้วก็ Isuzu D-Max นะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ไปจนถึง สี่แสน กันเลยทีเดียวนะคะ ปีเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะคะ ไปจนถึงปีใหม่ปี สองพันยี่สิบ กันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ เมื่อคุณมาเป็นลูกค้าเราแล้วไม่ว่าจะซื้อในส่วนของคอกรั้วเพลาลอยนะคะ ตู้ทึบตู้เย็นตู้แห้งและตอนเดียวโฟร์วิลนะคะ ลูกค้ารับส่วนลดทันทีเลยมูลค่า สามพัน บาท และที่มากไปกว่านั้นลุ้นรับนะคะ รางวัลมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ สิ้นเดือนมานะคะ เรียกว่าเราจัดให้แบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นรีบมาเป็นลูกค้าเรากันเลยนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 นะคะ